สำหรับท่านที่บ้านอยู่ใกล้ Big C Lotus Makro วันนี้ผมมีไอเดียดีๆในเรื่องของการทำการตลาดนำสินค้าจากห้างเหล่านี้ครับไปขายบนโลกออนไลน์ทำรายได้ในช่วงวิกฤตอย่างนี้ครับ ดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามนีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับวันนี้ครับผมนำไอเดียดีๆนะฮะซึ่งในต่างประเทศเนี่ยการนำสินค้าในห้างมาขายบนโลกออนไลน์นะครับได้รับความนิยมอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับหลายๆคนครับไม่ต้องมีการลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะครับแค่เดินไปเข้าไปในห้างนะครับแล้วก็ไปหยิบภาพไปหยิบสินค้าพวกนี้ครับมาถ่ายภาพมาถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็อัพขึ้นไปขายบนในส่วนของที่เป็นพวก Marketplace ในแต่ละประเทศนะครับก็สามารถทำรายได้ได้นะในประเทศไทยเองก็เช่นกันนะครับเรามีอยู่หลายห้างนะวันนี้ผมพูดถึง3ห้างนะครับที่เป็นห้างของพวกค้าปลีกต่างๆนะครับก็คือในส่วนของ Big C Lotus แล้วก็ Makro นะครับวิธีการนะมี3แนวทางด้วยกันนะครับเรามาดูขั้นตอนที่1แนวทางที่1กันก่อนดีกว่าครับว่าจะทำยังไงนะครับวันนี้ครับ ถ้าท่านสนใจอยากหารายได้เพิ่มโดยการนำสินค้าจากห้างเหล่านี้นะครับวิธีการง่ายๆครับท่านเดินไปที่ห้างเหล่านี้ครับเมื่อเป็น Big C Lotus นะฮะสนใจสินค้ากลุ่มไหนครับท่านเดินไปที่ตรงนั้นนะครับสินค้าในกลุ่มที่เป็นหนักของ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเรื่องของอุปกรณ์กีฬานะครับหนังสือนะครับเสื้อผ้านะครับไปดูครับใน Big C Lotus Makro ต่างๆนะสนใจนะครับไปหยิบมาครับแล้วท่านก็ถ่ายภาพอาจจะถ่ายภาพจับด้วยมือของเรานะหรือถ่ายวิดีโอรีวิวไปเบื้องต้นนะครับแล้วนำภาพเหล่านี้ครับนำวิดีโอเหล่านี้ครับไปโพสต์ขายนะครับใน Marketplace ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับหรือโพสต์ในพวก Facebook นะครับหรือช่องทางอื่นๆเช่นทำใน YouTube ก็ได้นะครับนำสินค้าเหล่านี้ฮะมารีวิวนะครับท่านก็จะได้เกิดนะคนที่มองเห็นสินค้าของท่านท่านก็สามารถขายได้นะครับขายได้นั้นวิธีการที่1นะครับแต่ต้องอาศัยวิธีการในการที่เราต้องเดินเข้าไปเนาะไปหาสินค้ามาถ่ายบ่อยๆนะครับแล้วก็ลองนำมาขายอันนี้ครับเราทำวิธีการนี้ไม่ต้องลงทุนเรื่องของสต็อกสินค้าไม่ต้องตุนสินค้าอะไรไว้ก่อนเราแค่มีหน้าที่ไปถ่ายมาเมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อนะครับจากแพลตฟอร์มหรือจากช่องทางไหนก็แล้วแต่เราก็แค่ทำหน้าที่ไปซื้อสินค้านั้นครับในห้างที่ผมว่ามานะ Big C Lotus Makro ซื้อแล้วก็ส่งให้เขาแค่นี้ก็จบนะครับนั่นขั้นตอนที่1ก็ทำเงินได้ไม่ยากนะครับแต่ว่ากระบวนการการตั้งราคานิดนึงนะท่านอาจจะซื้อมา100ไปตั้งราคาขาย100 120นะครับหรือ โดยส่วนใหญ่นะห้างเหล่านี้ครับมันก็มีสินค้าที่ลดราคาในกลุ่มที่ลดราคาแล้ว 10 20% 20% 30% ไปเลือกดูกลุ่มนี้นะครับแล้วก็มาขายต่อนะอย่างเงี้ยทำกำไรได้ไม่ยากนะครับอันนั้นวิธีการที่1นะครับสำหรับวิธีการที่2นะครับง่ายกว่านั้นเข้าไปอีกนะครับเราไม่ต้องเดินเข้าไปในห้างนะไม่ต้องไปถ่ายภาพนะครับวิธีการคืออย่างนี้ครับห้างต่างๆเหล่านี้ครับเขาก็จะมีเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับเว็บไซต์ในการที่จะซื้อของนะซื้อของออนไลน์ท่านก็เข้าไปในเว็บไซต์ทำยังไงฮะเดี๋ยวไปดูกันผมยกตัวอย่างนะครับท่านก็เข้าใช้มือถือของท่านเนี่ยแหละครับหรือใช้โน้ตบุ๊ก PC ก็แล้วแต่นะท่านเข้าไปในเว็บไซต์นะตัวนี้ผมยกตัวอย่างของทางด้าน Lotus นะครับ Tesco Lotus ท่านก็เข้ามาในเว็บของ Tesco Lotus นะก็ท่านก็จะเห็นนะครับส่วนของส่วนลดต่างๆเห็นไหมฮะเห็นในเรื่องของตัว ช็อปต่างๆนะครับส่วนลดพวกโค้ดส่วนลดต่างๆเนาะนะก็ไปเลือกดูนะครับผมแนะนำให้ท่านลองไปดูในเมนูนะฮะดูในเมนูนะครับกดดูเมนูเลือกสินค้านะครับเลือกสินค้าโปรโมชั่นต่างๆนะแนะนำเบื้องต้นถ้าท่านจะขายนะก็ลองไปดูในกลุ่มสินค้าเบื้องต้นนะครับก็กดไปในกลุ่มสินค้าเบื้องต้นนะครับก็จะเข้ามานะท่านก็จะเห็นในส่วนของที่เป็นสินค้านะครับมีเลือกมากมายเป็นหลายหลาย category หลายกลุ่มเนาะไม่ว่าเป็นเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ทางด้านสุขภาพความงามนะเครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวนะครับทำความสะอาดบ้านนะฮะภายในครัวเรือนนะอาหารแห้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กอาหารเลี้ยงสัตว์เสื้อผ้าต่างๆแล้วแต่นะครับยกตัวอย่างนะครับเท่านี้เราบอกว่าอยากขายสินค้านะที่อยู่ในกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับก็ลองกดเข้าไปดูนะฮะ ก็รอนิดหนึ่งนะครับท่านก็จะเห็นสินค้าขึ้นมานะครับอย่างเช่นตัวกระทะโคคุกนะฮะตัวกระทะโคคุกมาเลื่อนไปเรื่อยๆมีอะไรบ้างนะครับเป็นกลุ่มของกระทะนะฮะ สมมุติอยากขายกระทะนะอยากขายกระทะตัวนี้นะครับกระทะซีโก้นะครับ Gladiator นะตัวนี้ราคานะครับราคาเนี่ย777 บาทนะครับเราอาจจะนำไปขายนะครับซึ่งราคาปกติอยู่ที่855 บาทเราจะไปขายในราคานี้ก็ได้นะฮะก็นำภาพนะวิธีการคือก็เข้าไปดูนะครับกดเข้าไปดูเพิ่มเติมท่านก็นำภาพนี้ละครับไปขายใน Shopee ใน Lazada นะครับตั้งราคานะครับตั้งราคาเต็มก็ได้นะครับ855 บาทนะครับหรือ800นะครับท่านก็มีกำไรอยู่นะครับในส่วนนี้เบื้องต้นนะในส่วนนี้เบื้องต้นนะครับและจริงๆเนี่ยราคาในตลาดมันอาจจะสูงกว่านี้นะครับก็ลองดูครับว่าสินค้าเนี่ยท่านสนใจกลุ่มไหนนะนำภาพนะครับแล้วก็นำข้อมูลของสินค้าเหล่านี้ครับไปโพสต์ขายนะใน Marketplace ต่างๆหรือใน Facebook ต่างๆนะครับแนะนำเพิ่มเติมนะรูปภาพเหล่านี้ครับเรานำมาปรับแต่งหน่อยให้เป็นสไตล์ของเราเองนะครับแล้วก็ทำในส่วนของที่เป็นคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆด้วยนะครับปรับเนื้อหาให้มันมีความน่าซื้อน่าสนใจมากขึ้นวิธีการทำคอนเทนต์ทำ sales page ให้น่าสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับว่า sales page ควรจะเขียนอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ อันนั้นวิธีการที่2นะครับเราก็ประหยัดเวลานะครับไม่ต้องไปเดินไปห้างมีคนซื้อตัวนี้นะครับสั่งซื้อเราก็เดินไปห้างซื้อให้นะครับไม่ต้องถ่ายภาพเองไม่ต้องถ่ายวิดีโอเองนะครับอันนั้นขั้นตอนที่2นะครับ สำหรับวิธีการที่3นะครับก็ง่ายกว่านั้นอีกนะครับเราก็สนใจแหละเราโฟกัสอยู่ในเว็บไซต์ของห้างต่างๆนะครับไม่ว่าเป็น Big C Lotus Makro นะครับเราสนใจตรงนี้อยู่แล้วนะครับเอาสินค้าจากในเว็บไซต์นั่นแหละครับไปขายนะครับแต่เราก็ไม่ต้องไปนั่งคอยเซฟภาพคอย Copy ข้อมูลมาเพื่อปรับแต่งแล้วก็ไปเอาไปไว้ใน Marketplace ต่างๆนะครับมันมีเครื่องมือนะครับเครื่องมือในการที่จะดึงสินค้านะครับจากห้างเหล่านี้นะครับดึงลงมานะครับเป็นพวก Excel ดึงเสร็จแล้วมันก็ได้เป็น Excel เราได้ข้อมูลเหล่านี้ครับนำภาพมาปรับแต่งทำในเรื่องของข้อมูลแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปในช่องทางที่เป็น Marketplace พวก Shopee พวก Lazada ได้เลยนะครับตัวระบบนี้ครับผมมี partner อยู่นะก็คือของ Thailist นะครับของคุณไพรนะครับวิธีการทำอะไรไงเดี๋ยวเราไปดูกันเบื้องต้นครับสำหรับตัวระบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดึงข้อมูลนะครับจาก Lotus นะฮะเพื่อจะอัปโหลดขึ้น Shopee พวก Lazada นะครับ เป็น ดึงข้อมูลจาก Big C นะครับดึงข้อมูลจาก Makro นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยท่านสนใจสินค้าจากห้างไหนนะครับท่านก็ลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับส่วนนี้ครับมันมีค่าใช้จ่ายนะก็ท่านลองเข้าไปดูว่าท่านชอบส่วนไหนยังไงแต่ผมบอกได้เลยว่ามันจะทำให้ท่านประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องมานั่งในส่วนของที่ต้องดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินถ่ายภาพเองนะครับ ท่านเข้ามาดูครับในนี้ครับก็จะมีสินค้าก็จะมีตัวระบบนะอย่างนี้อย่างตัว Lotus นะครับก็ลองเข้ามาดูนะครับ นอกจากนั้นครับก็ยังมีคอร์สนะครับแถมให้นะครับทางพี่ไพรเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของที่เป็น สอนนะครับสอนเรื่องของการตั้งราคานะครับการอัปโหลดสินค้าขึ้นบน Lazada พวก Shopee ต่างๆการส่งสินค้านะครับแถมในเรื่องของการสัมมนาครับอบรม Lazada นะครับเรื่องของเจาะลึกนะครับ ในเรื่องของหลักสูตรในการที่จะสร้างร้านบน Facebook นะครับ Facebook ปุ๊บทำอะไรยังไงนะครับ ข้อมูลพวกนี้สอนให้หมดนะครับให้ข้อมูลหมดเลยนะครับแต่เบื้องต้นนะเบื้องต้นผมพาไปดูก่อนนะครับว่าตัวโปรแกรมนี้มันทำงานยังไงนะครับดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ
สวัสดีครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการดึงข้อมูลสินค้านะครับ รายละเอียดต่างๆ รวมถึงรูปภาพจากเว็บไซต์ Tesco Lotus นะครับ เว็บไซต์ที่ใช้ในการขายสินค้าของ Tesco Lotus ก็คือ shoponline.tescolotus.com นะครับโอเคครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องทำการ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดในส่วนของโปรแกรมนะครับ ที่ผมได้ส่งให้นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทำการ extract here นะครับ ก็คือแตก zip นะครับมันก่อน เนาะสำหรับเครื่อง Windows ก็ double สำหรับเครื่อง Mac นะครับก็ double click ได้เลย แต่สำหรับเครื่อง Windows นะครับเพื่อนๆก็ทำการ extract here นะครับ ก็ไม่ใช่ยุ่งยากอะไรนะครับ เอามาวางบน Desktop นี่แหละนะครับ จะได้เห็นง่ายๆนะครับ จากนั้นเพื่อนๆเข้าไปนะครับ เข้าไปที่ตัว โฟลเดอร์ที่แตกออกมานะครับ จะเห็นเป็นไฟล์ Tesco Lotus นะครับ .jar นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆ สามารถคลิกขวา Open with นะครับ Java ได้เลยสำหรับเครื่อง Mac นะครับ สำหรับเครื่อง Windows นะครับ เพื่อนๆจะต้องตั้งเป็น Default ก่อนนะครับ ซึ่งการตั้งเป็น Default เนี่ยก็แค่คลิกขวานะครับ แล้วก็Open with เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเลือกเป็น Always Other โปรแกรมถ้าจำไม่ผิดนะครับ <laughs> โอเคครับ โอเค แล้วนี่ก็คือหน้าตาของ ตัวโปรแกรมนะครับ โอเคครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดปิดแล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ confirm ว่ามันใช้งานได้นะครับโอเคครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่เว็บไซต์ Tesco Lotus นะครับ สำหรับสินค้า ของ Tesco Lotus เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ มีค่อนข้างเยอะแต่ว่า บางอย่างก็ขายไม่ได้นะครับ อย่างเช่นอาหารสด อาหารแช่แข็งอย่างเงี้ย หรือเบเกอรี่แบบเนี้ย มันขายไม่ได้นะครับ มันขายออนไลน์ จริงๆมันขายได้แหละ แต่การส่งเนี่ยมันจะล่าช้านะครับ อย่างเช่นอาหารแช่แข็งเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะส่งให้กับลูกค้านะครับ ดังนั้นหมวดเนี้ยเราก็ไม่ขายนะครับ แล้วก็อีกหมวดหนึ่งนะครับ ก็คือหมวดสินค้าที่เป็นเครื่องดื่มนะครับ ที่เป็นเครื่องดื่มของเหลว อุปโภคบริโภคอย่างอื่นได้นะครับ ยกเว้นเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มก็รวมถึง ไม่ว่าจะเป็นโค้กเป๊ปซี่น้ำอัดลมต่างๆนะ มัน ขายได้นะครับ ไม่ผิดแต่ว่าเวลาขนส่งเนี่ย มันจะค่อนข้างลำบากนะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการแตกนะครับ สินค้าจะแตกหักเสียหายง่ายนั่นเองนะครับ ก็เลยแนะนำให้เลี่ยงนะครับ โอเคครับ แล้วเราจะดึงสินค้าจาก Tesco Lotus ได้ช่องทางไหนบ้างนะครับ มี 2 ช่องทางง่ายๆนะครับ ก็คือจาก Search นะครับ อย่างเช่น เรา search ด้วยคำว่าเตารีดนะครับ search ปุ๊บนะครับ เราสามารถเอาลิงก์ด้านบนนี้ไปใส่ในโปรแกรมได้เลยนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเลือกเป็นแบบหมวดหมู่เอานะครับ เราก็สามารถเลือกหมวดหมู่ที่อยากจะได้ นะครับ อย่างเงี้ย จะหมวดเล็กหมวดใหญ่ก็ได้นะครับ ขอให้เป็นหน้ารวมของสินค้านะครับ ขอให้เป็นหน้ารวมของสินค้า จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ Copy ลิงก์ทางด้านบนนี้นะครับ คลิก Copy เลยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตปิด หน้าเว็บเลยนะครับ แล้วก็เอา URL มาใส่นะครับ การใส่เครื่อง Mac กด Command V เครื่อง Windows กด Ctrl V วางได้เลยนะครับ จากนั้นกด Scrap ได้เลยครับ หลังจากที่เรากด Scrap นะครับ ตัว โปรแกรมก็จะไปเช็ค URL ที่เราใส่ให้นะครับ ว่ามีกี่สินค้าแล้วก็ทำการเก็บข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้น Finish นะครับ Finish นี่คือเสร็จละ เราก็กดปิดได้เลยนะครับ เราลองไปดูข้อมูลที่เราได้กัน โอเคครับ นี่คือข้อมูลนะครับที่เราจะ เอาไปใช้ในการลงสินค้ากับ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ก็ประกอบด้วย URL หรือว่าลิงก์สินค้านะครับ หมวดหมู่ต่างๆ Product Name ชื่อสินค้านะครับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ SKU นะครับ Description นะครับ แล้วก็รูปภาพทั้ง 8 รูปนะครับ ก็ ครบเลยนะครับ โอเคครับ ผมขอจบวิดีโอการดึงสินค้าง่ายๆ แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ไม่ยากใช่ไหมครับในส่วนของการที่จะดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ลงมานะฮะท่านสามารถจะสั่งซื้อระบบนะครับในการที่จะดึงสินค้านะจากLotus Big C แล้วก็ Makro ได้นะครับเมื่อท่านซื้อแล้วนะครับในส่วนของคลาสของ Thai List ของทางพี่ไพรเนี่ยก็จะสอนทั้งในเรื่องของการดึงสินค้านะครับการตั้งราคาปรับแต่งราคานะครับแล้วก็ในเรื่องของการอัปโหลดสินค้าขึ้น Lazada ขึ้น Shopee นะครับกระบวนการในการส่งสินค้ากับลูกค้าทำยังไงนะครับแต่อย่างที่ผมบอกเนาะก็ยังมีในส่วนของการที่จะสอนนะครับในเรื่องของการสร้างร้านค้าบน Facebook ให้กับท่านด้วยนะครับถ้าสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะฮะและนี่ก็คือ3แนวทางนะครับในการที่จะสร้างรายได้จาก ห้างนะครับไม่ว่าเป็น Big C Lotus นะครับแล้วก็ Makro นะครับผมสรุปให้นะ1ก็คือท่านก็ทำเองทั้งหมดเลยไปถ่ายรูปนะฮะใน ห้างนะครับถ่ายรูปสินค้าที่เราสนใจแล้วก็มาโพสต์ขายใน Marketplace ต่างๆใน Facebook อะไรว่านไปนะครับนั่นวิธีที่1นะครับเมื่อมีคนซื้อเราก็ไปซื้อสินค้ามาวิธีที่2ครับท่านก็เข้าไปในเว็บไซต์ครับไป Copy รูปนะแล้วมาปรับแต่ง Copy ข้อมูลมาแล้วมาปรับแต่งนะครับแล้วก็ขายใน Marketplace ต่างๆพอมีคนซื้อเราก็ไปซื้อในห้างต่างๆเหล่านี้นะครับนั่นวิธีการที่2นะครับวิธีการที่3ครับใช้ระบบในการที่ดึงข้อมูลมานะแล้วก็มาปรับแต่งนะครับปรับแต่งเราก็อัปโหลดขึ้นไปใน Shopee ใน Lazada ต่างๆนะครับอัตโนมัตินะครับทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นและได้ปริมาณของร้านค้าสินค้าที่ไวขึ้นและมากขึ้นด้วยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านนะฮะอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้รวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดครับอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับรวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ